นะบ้านของป้ากับลุงอะในที่สุดก็เจอสักทีตามหาใน Google Map ตั้งนานเนี่ย เดี๋ยวนะ ไม่มีประตูล็อกโอ้สวยงามแต่ทำไมมันมีกล้องวะทำไมกล้องมันไม่หันตามวะ อืม โอเค หืม ชิปและ จะเอาไงต่อมาที่นี่ เอิม โอเคไม่มีใครเห็น ถือว่าปลอดภัย น่าจะไม่มีใครเห็นนะ แต่สรุปกูฉลาดหรือกูโง่เนี่ยกูเดินเข้ามาทางหน้าประตูเนี่ย โอเคฮึ โอเค กูตายแน่เลยบีดซักขนาดนี้เนี่ย เอิมเอิมเอิมเดี๋ยว อืม ก็ไม่น่าจะมีใครนะดูจากสภาพแล้ว ลืมหยิบอาวุธมาด้วยสิ อืมหวังว่าจะไม่มีใครยืนรออยู่หน้าประตูนะเฮ้ยอ้าวลุงเออสวัสดีครับแต่ลุงถืออะไรนะโอ้โอ้ โอ้ โอ้โห เดี๋ยว กูรอดได้ยังไงโดนยิงไปขนาดนั้น โอ้ อ้าวสวัสดีครับทุกคนเจอกันอีกแล้วนะแหมเหมือนคลิป Granny พวกคุณจะชอบดูกันมากสินะผมก็เลยทำคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายของคลิป Granny แล้วกันนะเพราะว่าถ้าทำแต่ Granny อย่างเดียวมันก็คงจะน่าเบื่อเกินไปอะไรวะเนี่ย lockpick อ๋อ ผมเคยเล่นเกม Doors มาอยู่ไม่เป็นไร เฮ้ยังกับเกม Doors เลยไม่เป็นไรผมฝึก skill นี้มาตอนไปบุกเข้าเอ่อบ้านของคนอื่นตอนนั้นผมแค่หิวนิดหน่อยผมเลยไปบุกเข้าบ้านคนอื่นนิดหน่อยอะนะ เปิดได้ยัง ได้แล้วโอเค ถ้าในนี่มีกรงขังแปลว่ามันก็ต้องมีคนที่โดนขังเหมือนกันดิ เราผิดได้ไหม ไม่ได้วะ โอเค ไปตามหาเพื่อนร่วมชะตากรรมดีกว่า โอ้ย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 อะไรวะโอ้ย เดี๋ยวพี่เป็นผู้หญิงใช่ไหม ความสวยจนกูสลบกูเจอความสวยจนกูสลบโอ้โห ความสวยขนาดนี้ต้องไปโขนลายละ เฮ้ย โอเค แม่ เธอยังสวยเหลือเกินสวยจนทำให้ผมสลบเลยแหละ เป็นไงบ้างวะ ตอนนี้สบายปะ เดี๋ยวนะทำเป็นโครงกระดูก นั่นแปลว่าข้าวที่กูกิน อยู่มาสามวันมาจากไอ้นี่เหรอ ก็ว่าอยู่ทำไมมันเค็มๆโอ๊ยโอ๊ย ความสวยกระแทกตายอีกแล้ว โอเค ไม่ได้แฮะ ห้องใต้หลังคาไม่มีอะไรเลย โอเคเพื่อนอยู่เงียบๆไปก่อนนะไอ้โครงกระดูกตรงนั้นอยู่เงียบๆไปก่อน เดี๋ยวจะกลับมาช่วยอยู่ ไม่ได้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวไม้ฟาดหน้าเลย รู้อยู่ว่าเหงา รู้อยู่ว่าสวยแต่อย่าพึ่ง เดี๋ยวไปขอไลน์ทีหลัง แปลว่าก็ต้องโอ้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 ป้าป้าแป๊บนึงอย่าพึ่งอย่าพึ่ง แล้วมันจะทักอะไรมาตรงนี้วะเฮ้ย ว้า เออเฮอโดนเพื่อนทักจนตาย เฮ้ย จุดประสงค์ผมมาเพื่ออะไรวะ สรุปจะมาแก้แค้นป้าหรือมาขอไลน์เออลูกสาวป้าวะ ชัดเจนกูตาย ป้าผมขอโทษ ออกไปหน่อยโอ้เออเออเออ อืมเลยขึ้นหน้าแล้ว ยังไม่รู้วิธีขึ้นไปข้างบนด้วยซ้ำเนี่ย มันมีข้างบนแน่ๆอ่ะแต่ไม่รู้มันอยู่ตรงไหน เดี๋ยวนะ เฮ้ยไอ้กระดูกรู้ปะ มันมีวิธีขึ้นไปข้างบนปะไอ้โครงกระดูกเพื่อนอย่าถึงเองจะเป็นอาหารในช่วงสามวันนี้ก็ตามเถอะนะ ไอ้กระดูกขี้งก อ้าวก็เปิดได้นี่หว่าทำไมตอนนั้นเปิดไม่ได้โอ้นี่ไงห้องใต้หลังคา กระสุนลูกซอง อืม โอ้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 ลุงลุงลุงผมขอโทษผมขอโทษ ลุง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 อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งผมรู้ผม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 จะล่อลูกสาวลุงแต่แต่แต่อย่าเพิ่งผมผมผมขอโอกาสก่อนลุงผมขอโอกาสก่อนอ่า เออ กูตายเออไม่มีแรง อืม What the fuck อืม อืมเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั่นประทัดใช่ปะ โอเคประทัดอย่าอย่าอย่านะเว้ย อย่าอย่าเข้ามานะเว้ย อ๋อ อย่าถามว่าทำไมผมยังกลับมาเหมือนเดิมได้อ๋อผมมีพลังวิเศษนิดหน่อยอะ ถ้ายังจะได้เหมือนเดิมแปลว่า ป้าอะไรนะเออลุงกับป้าก็จะขึ้นมา นอน อยู่ดี โอเค จำได้ละคือ ป้าแกจะลงมาเช็คเราแล้วก็จะขึ้นมาอีกรอบหนึ่ง โอเคแม่งเช็คกูทันทีเลยว่ะกูตายโอ้ยยังขอลูกสาวป้าแกยังไม่ได้เลยต้องทำยังไงวะเนี่ย โอ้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 ป้าป้าป้าอย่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 าโอ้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  เฮ้ย ผมต้องจะทนไม่ไหวจริงๆแล้วนะ เมื่อกี้อุตส่าห์จะชนะและไม่ถึงว่าจะชนะอุตส่าห์จะหาวิธีได้แล้วแต่ก็ยังมาตายจากลูกสาวป้าแกอีก เฮ้ย ถ้าใช้วิธีแบบสันติไม่ได้ก็คงต้องใช้กำลังแล้วแหละ แย่งชิงแย่งแย่งชิงลูกสาวป้าแกมา เอาเป็นตัวประกัน โอเคโอเคโอเคป้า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 อ่าผมไม่ได้พูดอะไรเลย ชิบหายแล้ว ชิบหายแล้วชิบหายแล้ว ถ้าได้จำได้เหมือน เหมือนป้าแกค่อนข้างจะจุกตามไม่ค่อยจะทัน ลืมไปจะปึ๊กจะปึ๊กป้าอย่าปึ๊กป้าอย่าปึ๊กตามมา โอเคโอเค หยิบกระทะหยิบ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 กระทะโอเคจุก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  ป้าแกตามไม่ทันป้าแกตามไม่ทัน ป้าแกเออเป็นคนฉลาดแล้ววิ่ง วิ่งสุดเท่านี้เหรอวะ โอเคข้างบน ข้างบนต้องมีอะไรสักอย่างอะที่มันจะใช้ได้ ไม่น่าจะมีอะไรใช้ได้แล้วแหละ เอ้ยเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน มีอะไรไหม อุ้ย โยน แอป โอเคแล้วก็รอ โอเคมันไม่มีอะไรมาจริงๆด้วยวะ แปลว่าโยนในรอบเดียวก็รอดได้รอบเดียว จำไว้นั่นคือที่นอนของแม่ลุงกับป้า โอ้ยเสียงหมด อืมถ้าเป็นแบบนี้งั้นแปลว่าก็รอดได้ดิ โอเคลุงนั่นไงลุงอยู่นั่นลุงอยู่นั่นอ้าวป้าก็มาอีกไม่เงยกูตายกูตายกูตายว้ากูโดนสามสองด้วยเฮ้อ ไอ้พวกนี้ขี้ลุม ผมมีอยู่คนเดียวมันมีอยู่สามคนมันลุมผมอะ ชั้นบนโอเคโอ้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  ไปหนึ่งไปหนึ่งแอบก่อน โอเคป้าแกก็จะลงไปเช็คข้างบนนั้นโอเคโอเคไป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  ตรงไหนนะของที่นอนลุงแกจำไม่ได้ โอ้ <laughs> มึงตายแน่ ตูม
เพื่อน ดูอะไรอ่ะ ครับจำหน้าไปแล้วฮะ
<laughs> เอิมเอิมแอบก่อน โว้โว้ what the what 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 ฮะ โอเค โอ้ยว้า โอ้ยเดี๋ยวลุงกูฆ่ามึงไปแล้วไม่ใช่เหรอ นี่ทำเป็นโจรสลัดดิเดี๋ยวมาตัวอะไรวะนั่นนะ โอเคลุงผมไม่โดนหรอกผมไม่ได้โง่ที่จะโดนลงไปโอเคลุงผมโดนก็ได้โอ้ยกูตาย